สวัสดีวันเด็กแห่งชาตินะคะสำหรับคนที่ติดตามรับชมช่อง Vammy Enews ส่งความสุขไปถึงทุกคนด้วยนะคะตอนนี้ลมกระโชกแรงแบบทั่วประเทศเลย แล้วก็ส่งความห่วงใยไปถึงพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่ แอล เอ ทั่วโลกเลยนะคะมันก็เกิดเหตุการณ์ภัยธรรมชาติขึ้น แบบที่บางครั้งเนี่ยควบคุมได้อย่างยากลำบากข้าพเจ้าทรงปกป้องทุกคนนะคะให้ปลอดภัย ในช่วงวันนี้ค่ะมันก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่เป็นประเด็นร้อนมากๆ มาตั้งแต่ต้นปีเลยสำหรับเรื่องราวของลู่หาน อดีตนะคะ member ของ เอ็กโซ ผู้โด่งดัง ฉายานะคะเจ้าชายแห่งวงการบันเทิงจีนตอนนี้ข่าวๆออกมานะคะว่าบัญชีเขาเนี่ยโดนแบนหกเดือน ซึ่งมันก็เป็นความจริงนะคะวันนี้แวมก็ลองเช็ค account บัญชีเวยป๋อของลู่หาน ซึ่งก็มีคน follow อยู่นะคะ หกสิบสาม ล้านกับอีก สามแสน คน up ตอนนี้ค่ะถูกปิดการติดตามค่ะ account เวยป๋อก็บอกนะคะว่า account นี้ถูกห้ามไม่ให้ติดตาม เนื่องจากว่าละเมิดกฎหมายและข้อบังคับอนุสัญญาชุมชนของเวยป๋อโอ้ก็เป็นอะไรที่รุนแรงค่ะพี่น้อง ตอนนี้ account เวยป๋อของเขานะคะและโซเชียลมีเดียของเขาในจีนเนี่ยโดนแบนหมดเลยพี่น้องทำไมมันถึงได้รุนแรงมากขนาดนี้ คือตอนแรกเนี่ยที่เราติดตามข่าวกันก็คือลู่หานเขาประมาณว่ายกนิ้วกลาง ในขณะที่ไลฟ์สดอยู่ คือมันเป็นอะไรที่ไม่สุภาพนั่นแหละ แต่บอมก็ไม่คิดว่ามันจะรุนแรงมากขนาดนี้ ล่าสุดนะคะทางด้านของวงการบันเทิงประเทศจีน แหล่งข่าวที่จีน ก็มีการรายงานนะคะสำหรับลู่หานเนี่ยบัญชีนะคะใช้งานโซเชียลมีเดียของเขาเนี่ยถูกนะคะระงับอย่างกระทันหันสำหรับการใช้งานในช่วงวันที่ หก ที่ผ่านมา แล้วนอกจากนะคะการที่ทำพฤติกรรมที่ไม่สุภาพแล้ว ก็ยังมีเบื้องหลังที่ไม่ธรรมดาด้วย บัญชีของเขาบนแพลตฟอร์มดังนะคะไม่ว่าจะเป็นโตยิน เวยป๋อ Red Note WeChat ถูกระงับการติดตามนะคะ แล้วก็มีการระบุว่าบัญชีนี้ถูกระงับการติดตาม เนื่องจากการละเมิดกฎหมายระเบียบหรือข้อกำหนดของแพลตฟอร์ม ในกรณีนะคะของการยกนิ้วกลางเนี่ยทางด้านของสตูดิโอของลู่หานได้ออกมาขอโทษแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เรื่องราวเหมือนว่าแบบมันไม่จบสิ้น เรื่องราวของการระงับบัญชีนะคะของเหล่าคนดังในจีน ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนแรกที่ทางการนั้นใช้กับผู้ที่ถูกตรวจสอบในกรณีที่ละเมิดกฎหมาย หรือว่าอาจจะมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมและสตูดิโอของลู่หานนะคะ ทางเวยป๋อในช่วงวันที่หกเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วก็โพสต์แถลงการขอโทษ คือขอโทษในนามของลู่หานแล้วก็บอกว่ามันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี และจะยึดมั่นมาตรฐานความประพฤติที่เข้มงวดยิ่งขึ้น นับจากนี้เป็นต้นไป ในนามของลู่หานเนี่ยต้องการขอโทษในประเด็นนี้ ในระหว่างการถ่ายทอดสดผมเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีผมอยากแสดงความขอโทษอย่างจริงใจนะครับ ผมเต็มใจที่จะทำงานอย่างจริงจัง เพื่อลบล้างผลกระทบเชิงลบจากสังคมที่เกิดขึ้นจากการกระทำของผม และรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งเป็นสิ่งที่ศิลปินนั้นควรรับผิดชอบ ในอนาคตนั้นผมจะยึดมั่นในมาตรฐานการประพฤติตัวที่เข้มงวดยิ่งขึ้น และผมก็ขออภัยต่อทุกคน ผ่านการกระทำที่เป็นรูปธรรม ผมต้องขออภัยจากใจจริงต่อทุกคนอีกครั้งนะครับก็ลงชื่อลู่หานนะคะ วันที่ หก มกราคม ปี สองพัน พันยี่สิบห้า ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เดือดตั้งแต่ช่วงของวันที่หกเลยนะคะเพราะว่าบัญชีเวยป๋อของลู่หานนั้นก็ถูกนะคะปิดการติดตามถูกบล็อกนะถูกแบนจากทางด้านของเวยป๋อตอนนี้วงในก็ confirm มายืนยันนะคะว่าหกเดือนตอนนี้ทางด้านของข่าวที่จีนเนี่ยออกมาหลายกระแสมากๆเลยนะคะสาวบล็อกเกอร์บันเทิงชื่อดังของจีนก็มีรายงานสถานการณ์ที่ซับซ้อนบอกว่าที่ปรากฏว่าลู่หานเนี่ยถูกแบล็คลิสต์คือหายไปจากโซเชียลมีเดียเนี่ยจะต้องเป็นระยะเวลาหกเดือน นอกจากการลงโทษจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมระหว่างการไลฟ์สดแล้ว เขายังอยู่ในระหว่างการสอบสวนเร่งด่วนในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการใช้ยาเสพติดหลังจากที่เกิดเรื่องนะคะแบรนด์สินค้าใหญ่ๆที่ลู่หานเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยอย่าง เค เอฟ ซี ก็ลบโพสต์ประชาสัมพันธ์กับการที่ร่วมมือกับเขาเนี่ยออกไปอย่างรวดเร็วและขณะนี้แบรนด์ต่างๆนะคะกำลังจับตาผลการสอบสวนทางการเพื่อที่จะพิจารณาเรื่องราวของเขาในอนาคตส่วนทางด้านแฟนๆของลู่หานนะคะก็ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้แล้วก็เรียกร้องให้สังคมนี้อย่าเพิ่งด่วนตัดสินสำหรับข่าวการแบนหกเดือนแล้วก็ข้อหายาเสพติดของลู่หานเนี่ยจุดประเด็นวิพากษ์วิจารณ์แบบกว้างขวางมากๆค่ะในโลกออนไลน์และถ้าหากว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวเป็นความจริงเนี่ยอนาคตในวงการบันเทิงของลู่หานอาจจะถึงจุดที่แบบว่าไปต่อไม่ได้ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ใหญ่เลยนะที่สั่นคลอนวงการบันเทิงจีนคือลู่หานถือว่าเป็นไอดอลที่เขาแบบโด่งดังได้รับความนิยมมากๆอย่างที่พี่น้องเห็นอยู่นะคะคน follow เขาเนี่ยหกสิบสามล้าน up คือเยอะมากๆก่อนหน้านี้นะคะเรื่องราวอดีต member ของ เอ็กโซ นะคะอีกคนหนึ่งอย่างคริสวูก็เกิดแบบเรื่องราวอื้อฉาวขึ้นคืออื้อฉาวแบบที่สะเทือนวงการบันเทิงจีนมากๆในระยะเวลาที่ผ่านมาก็คือเขาถูกจำคุกนั่นเองนะคะในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศมาดูที่แฟนคลับของลู่หานนะคะก็ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยมองว่าการใช้ผลประโยชน์จากบทลงโทษของเขาเพื่อที่จะสร้างข่าวลือเรียกร้องความสนใจแล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีเขาแล้วก็พวกเขาบอกว่าอย่าพึ่งด่วนโจมตีหรือตัดสินสำหรับลู่หานจากข้อมูลที่มันยังไม่ได้รับการยืนยันสื่อยังจับตามองต่อไปอีกด้วยนะคะว่าพฤติกรรมของลู่หานค่ะในช่วงหลังเนี่ยเขามักจะถูกวิจารณ์หนักอย่างในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะลู่หานนั้นถูกจับตามองจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมบ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นการที่เขาแบบค่อนข้างจะหัวร้อนง่าย การดื่มหนัก การใช้คำหยาบคายนอกจากนั้นเขายังแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมขณะไลฟ์สดโดยการที่สร้างความตกใจมากที่สุดก็เกิดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะเขาปรากฏตัวด้วยสีหน้าสีตาแดงกล่ำและก็ดวงตาที่แบบปลือๆในขณะที่เขาไลฟ์พร้อมกับนะคะอากัปกิริยาที่มันผิดปกติและผู้ชมจำนวนมากก็ตั้งข้อสงสัยและก็สังเกตว่าเขาอาจอยู่ในอาการมึนเมาหรือว่าใช้สารกระตุ้นก่อนที่จะออกอากาศก่อนที่จะไลฟ์การวิจารณ์นะคะจากทางด้านของสาธารณชนจีนเนี่ยมันเป็นไปในเชิงลบสำหรับกรณีนี้โดยมองว่าพฤติกรรมและคำพูดของลู่หานในระหว่างการไลฟ์สดนั้นเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของคนดังและจะส่งผลกระทบในทางลบต่อเยาวชนแม้จะถูกโจมตีอย่างหนักนะคะแต่ว่าลู่หานเนี่ยคงเลือกที่จะเงียบอย่างไรก็ตามนะคะความเสียหาย ต่อชื่อเสียงของเขาเนี่ยก็เกิดขึ้นอย่างชัดเจนจริงๆ ลู่หานก็ถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์คนดังของวงการบันเทิงจีนนะคะที่มีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากๆถึงแม้เวลาจะผ่านไปกว่าทศวรรษแล้วและเส้นทางอาชีพของเขานะประสบความสำเร็จเนี่ยก็มีรายงานจากซีน่าเวปอนะคะว่าพ่อแม่ของลู่หานนั้นดำรงตำแหน่งสำคัญในกองทัพด้วยครอบครัวของเขาอาศัยอยู่ในย่านที่ชื่อว่าต้าหยวนของกรุงปักกิ่งซึ่งเป็นพื้นที่ที่แพงที่สุดสำหรับที่กรุงปักกิ่งเขาก็ได้รับฉายาว่าเจ้าชายแห่งวงการบันเทิงจีนนับตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบ นะคะจากภาพยนตร์เรื่อง The Curse of Survival ลู่หานได้นะคะลดบทบาทในวงการบันเทิงเนี่ยโดยไม่ได้รับงานแสดงหรือว่าปรากฏตัวในงานใหญ่ๆมีเพียงการรับงานโฆษณาในแบรนด์ที่เขาเคยเป็นพรีเซนเตอร์อยู่เท่านั้นอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าเขามีแฟนสาวที่อายุน้อยกว่าคือกวนเสี่ยวถงก็มีข่าวแบบลักๆเลิกๆกันอยู่บ่อยๆสำหรับกับกวนเสี่ยวถงสำหรับลู่หานนะคะเขาเกิดวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะปัจจุบันเขาอายุ สามสิบสี่ ปี เขาแสดงซีรีส์ทั้งหมดเนี่ยสี่เรื่องด้วยกันส่วนภาพยนตร์ที่เขาแสดงมีทั้งหมด สิบ เรื่องเขาโด่งดังมาในฐานะของ Member เอ็กโซ แต่ตอนนี้ก็เป็นอดีตไปแล้วนะคะเพราะว่าเขาเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายด้วยนะคะสำหรับเรื่องราวของลู่หานค่ะขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสำหรับระยะเวลาของการแบนนะคะก็ยาวนานหกเดือนเลยทีเดียวสำหรับการใช้งานโซเชียลมีเดียศิลปินจีนก็แบบนี้นะคะก็จะมักมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างที่เราทราบกันนะคะทางด้านของรัฐบาลจีนเนี่ยออกมาตรการเข้มที่ชื่อว่ามาตรการชิงหลางคือศิลปินเนี่ยต้องเป็นแบบอย่างถ้าศิลปินไม่เป็นแบบอย่างหรือว่ามีเรื่องราวอะไรที่มันกระทบออกมาเนี่ยคือเราเดาใจทางด้านของรัฐบาลจีนไม่ได้เลยว่าจะแบนหรือว่าจะไม่แบนสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ตอนนี้นะคะลู่หานก็โอ้แจ็คพอตลงแล้วสำหรับการยกนิ้วกลางนะครั้งเดียวแล้วมันก็ลามไปถึงเรื่องอื่นด้วยแล้วก็มีข่าวลือมานะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของยาเสพติดเราก็จะไม่ด่วนตัดสินอะไรทั้งสิ้นนะคะมันเป็นเพียงแค่ข่าวอยู่ในตอนนี้ยังไม่มีการแบบพิพากษาอะไรออกมายังไม่มีการรายงานข้อเท็จจริงเป็นเพียงแค่ข่าวลือมาเท่านั้นคือเราก็ต้องให้ความยุติธรรมกับลู่หานด้วยในส่วนที่มันไม่ชัดเจนขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมข่าวนี้เรื่องราวของลู่หานนะคะอดีต member คนดังของ เอ็กโซ แล้วก็เป็นซูเปอร์สตาร์ชื่อดังของจีนขอทุกคนได้มีความสุขมากๆนะคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะอากาศมันแบบหนาวเย็นมากๆลมก็กรรโชกแรงไว้ว่าปีนี้เนี่ยลมกรรโชกแรงเยอะมากจริงๆขอพระเจ้าทรงปกป้องพี่น้องทุกท่านนะคะแล้วก็ช่วยกันอธิษฐานเพื่อโลกของเราขอทุกคนได้มีความสุขมากๆในช่วงของวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์แล้วกลับมาเจอกันกับแวมได้ใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นที่ช่อง Vammy Enews หรือว่าจะเป็นที่ช่องกูซูแลนด์วันนี้ก็เจอแวมได้ที่ช่องกูซูแลนด์นะแวมมีอัปเดตข่าวๆสำหรับงานเวยปอไนท์สองพันยี่สิบสี่แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในข่าวต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ